ต่อไปเราจะมาสร้างแขนเสื้อนะคะ เมื่อสักครู่ครูวัด รอบวงแขนทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังของครูอยู่ที่ สี่สิบหก เซน เริ่มจาก ขีดเส้นขึ้นมาก่อนนะคะ สร้างขึ้นมาหนึ่งเส้นก่อนเป็น ขีดมาเลย ขีดเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้น นะคะ แล้วก็ ลากเส้นตั้งฉาก แบบนี้นะคะ สี่สิบหก วงแขนเสื้อใช่ไหม สี่สิบหก หารด้วยสาม อยู่ที่ประมาณสิบห้าของครูนะ สิบห้าจุด สาม อ่ะ ครูใช้ สิบห้าถ้วนแล้วกันนักเรียน ทีนี้ครูวัดจาก มุมนี้ มุมฉากนี้นะ วัดลงมา สิบห้า เซน ขีดไว้นะคะ ขีดไว้ให้จุดนี้เป็นจุดที่ สามสิบ ได้ตำแหน่งแล้วขีดเส้นเลยค่ะ แบบนี้นะ จากฉากนี้ถึง สามสิบ นะคะ ของครูอยู่ที่ อ่ะ ครูเขียนก่อนนะ สิบห้า เซน อ่ะ หมุนกระดาษเหมือนเดิม ต่อไปเราจะมาตีเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ ให้ใช้ รอบวงแขนของเรา หารด้วยสอง ของครูจะได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม เซน วัดจากมุมด้านบน ถึงเส้นตรงนี้ให้ได้ ตามจำนวนที่เราหารสองของครู ยี่สิบสาม เซนก็จะอยู่ประมาณนี้ เมื่อได้แล้วขีดเส้นเลย ครูให้เป็นตำแหน่งนี้เป็นจุดที่ สามสิบเอ็ด ยี่สิบสาม เซน ได้เส้นแบบนี้นะคะ หารสาม แบ่งให้เท่ากัน สาม ช่วงนะ ของครูก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหก ยี่สิบสาม หารสาม ก็จะประมาณ เจ็ดจุดหก นะคะ ครูก็จะแบ่งประมาณนี้ อ่า นี่ ตรงนี้สาม เท่าเท่าสามช่องเท่าเท่ากัน ให้มันใกล้เคียงกัน เมื่อเสร็จแล้วช่องนี้นะ ช่องนี้นะ จุดที่สามสิบสอง วัดออกไปสองเซน อ่ะ ตรงนี้สองเซน ให้เป็นจุดที่ สามสิบสาม นะคะ ตรงนี้ขีดนี้ให้เป็นจุดที่สามสิบสี่ สามสิบสี่นะ วัดลงมา ศูนย์จุดห้า เซน ประมาณนี้ อืม ใช้ไม้บรรทัดปากนกแก้วนะคะ เราจะ โค้งวงแขนเสื้อนะ จากมุมฉากมาตรงนี้จุดที่ สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบสี่ นะคะ วาง สาม จุดให้เท่ากัน มุมฉาก สามสาม แล้วก็ สามสี่ นะ ประมาณนี้ โค้งวงแขนเสื้อเลย แบบนี้ จากนั้นพลิกไม้บรรทัด อ่ะ จากจุดที่เราวัดลงมา ศูนย์จุดห้า ตรงนี้ ตรงนี้นะ โค้งไปหาที่ สามสิบเอ็ด ครูขอเชื่อมตรงนี้ใหม่ อืม ให้มันเชื่อมกันตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย เส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะ ความยาวของแขนเสื้อชอบที่เท่าไหร่ แล้วแต่ได้เลยความยาวแขนเสื้อนะ ของครูจะอยู่ที่ครู ใช้ความยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว เป็นจุดที่ สามสิบ สามห้า นะ อ่ะ สิบ นิ้ว ขีดเส้น เสร็จเรียบร้อยนะคะ จุดที่ สามสิบเอ็ด ลากเส้นตั้งฉากลงมา แบบนี้เลย ต่อไปเราจะตัดพับนะ พับตรงนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ใช้กรรไกรตัด ตามเส้นที่เราขีดไว้ โค้งตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ได้แล้ว ต่อไปครูขอ ปรับใหม่นะ ปรับใหม่นิดนึง นักเรียนตรงนี้นะ ตรงที่มันมีเส้นเส้นตรงนี้นะคะ ครูจะวัดจากตรงนี้เข้ามาสักอีกหนึ่งเซนนะ วัดเข้ามาตรงนี้หนึ่งเซน เสร็จแล้วครูปรับวงแขนใหม่ อ่ะขอปรับวงแขนใหม่นะคะ ตรงนี้เนาะ จากจุดหนึ่งเซนที่เรา ปรับมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็โค้งมานี่ ตัดอีกรอบนึง แต่ก่อนตัดนะ เราจะต้อง คลี่วงแขนอันนี้ออกก่อน แบบนี้แล้วเราก็ตัด อ่ะเรียบร้อยตัดฝั่งเดียวพอนะคะ เสร็จแล้วฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้า เขียนกำกับไว้ด้วยนะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหลัง เสร็จเรียบร้อยค่ะ วงแขนของเรา